สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สวนสุวรรณรัตน์นะคะ ก็พาทุกคนมาอยู่ในสวนนะคะ วันนี้ก็มานับลูกกันนะคะ ที่จะตัดวันที่1นี้นะคะ ก็มาผูกเชือกไว้นะคะ ผูกเชือกไว้สำหรับคนที่สั่งจองเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มารีวิวนะคะ ปอกลูกส้มโอนะคะ สดๆกันเลยค่ะ ใต้ต้นนะคะ วันนี้ เดี๋ยวหนูปอกให้ดูนะคะ นี่เก็บมาแล้วนะคะ ชัดไหมคะ แสงมันเข้าหน่อยวันนี้แดดมันจ้านะคะ ปอกให้ดูนะคะ บนโต๊ะนี้มันตั้งไม่ได้นะ มันสะเทือน นี่ค่ะ เดี๋ยวปอกให้ดูกันเลยค่ะ สดๆนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เครื่องค่ะ เครื่องกำลังพ่นน้ำนะคะ รดน้ำต้นส้มโออยู่ค่ะ อันนี้ทำเป็นจานนะ เดี๋ยวบอกให้ดูค่ะ เนื้อเป็นยังไงนะคะวิธีปอกเราก็ปอกเปลือกเขียวนี่ออกก่อนนะคะ เพื่อนะคะ เพื่อเราบางคนเขากรีดแล้วแบะทั้งเปลือกนะ ผิวตาน้ำมันมันจะเข้าในเนื้อส้มนะคะ เราวิธีของเราก็คือต้องปอกเปลือกนี้ออกก่อนนะคะ ปอกตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็มาแกะเนื้อขาวนี้ออกนะคะ ผ่าเลยค่ะ ใจร้อนค่ะ ใจร้อนผ่าเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ แดงมากเลยค่ะ ไม่มีเมล็ดเลยจ้า ดูนะคะ เห็นไหมคะ แดงแจ๋เลยค่ะ ไม่มีเมล็ดเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน เนื้อสวยมาก นี่ส้มสดๆจากสวนเรานะคะ ถ้าใครจะรับสั่งมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0808901517 นะคะ หรือจะทักไลน์นะคะ ที่เบอร์ 0808901517 นะคะ สวนสุวรรณรัตน์ค่ะ ลูกนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่อยู่ที่โลครึ่งนะคะ อันนี้น่าจะติดโล 8 โล 9 นะคะ ให้ราคาส่งนะคะ ให้ราคาส่งหน้าสวนนะคะ ใครจะรับทักมาได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าประจำของเรานะคะ หวานฉ่ำมากเลยค่ะ แอบชิมนะคะ แม่ค้าแอบชิม ดูค่ะ จะผ่าเลยค่ะ ผ่าอีกค่ะ โอ้ เนื้อมันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ฟูมาก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ชิ้นมันจะฟูค่ะ หวานอร่อยมากค่ะทุกคน หวานจริงๆค่ะ แม่ค้าไม่โกหกนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวดูกล้องหน่อย ขยับกล้องก่อน ฟูมากเลยค่ะ น่ากินมาก ก็จบคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ใครจะรับก็สั่งมานะคะ ที่เบอร์ 0808901517 ค่ะ หรือจะทักไลน์มานะคะ ที่เบอร์ 0808901517 นะคะ สวนสุวรรณรัตน์นะคะ นี่ค่ะมองเห็นไหมคะสวนสุวรรณรัตน์นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ